เป็นสองคนที่พูดมาตลอดและพูดได้เต็มปากนะครับพี่น้องครับว่า ทุกมื้อนี้ชีวิตดีขึ้น เพราะอีหล่าอุ๋งอิ๋งพี่น้องครับ เอากลับสวัสดีครับ เอฟ ซี คนมักหมอลำสุผู้สุคนนะครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่สำคัญขาดบ่ได้ เอฟ ซี หล่าอุ๋งอิ๋งทุกผู้ทุกคนทุกนามนะครับขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามชม เข้ามาติดตามเบิ่งในช่องของคนมักหมอลำนะครับพี่น้องครับ มาเข้าเรื่องเข้าเล่าเข้าประเด็นของเฮาครับตามที่ผมได้เกริ่นได้กล่าว ข้างต้นเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเป็นสองคน ที่พูดมาตลอดนะครับถ้าผู้ใดได้ติดตามเบิ่งคลิปแม่จินกับพ่อต้นนะครับ สองคนนี้นะครับคู่นี้ เพิ่นถ่ายคลิปอีหล่าอุ๋งอิ๋งและนะครับพูดมาตลอดว่าชีวิตดีขึ้น ทุกมื้อนี้ มีทุกมื้อนี้เพราะอุ๋งอิ๋งนะครับพี่น้องถ้าผู้ใดบ่เชื่อไปย้อนฟังไปย้อนเบิ่งนะครับ ในสิ่งที่แม่จินเพิ่นเคยพูดพ่อต้นเพิ่นเคยพูดไว้ในอดีตนะครับ และมื้อนี้ ก็มาถึงอีกหนึ่งวันแห่งความสำเร็จนะครับพี่น้องครับของช่องพ่อต้นนั่นเอง สองแสน Subscribe นะครับขอแสดงความยินดีนำเพิ่นนำครับพี่น้องครับ อืม ขอให้สำเร็จและปังๆแบบนี้ตลอดไปอยู่คู่บุญบารมีของอีหล่า นะครับ บุญบารมีของอีหล่าอุ๋งอิ๋งคุ้มครองรักษานะครับพี่น้องครับรวมไปถึงแม่จินพร้อมพี่น้องครับอีกไม่นานแม่จินก็จะตามตามไปพี่น้องเพราะตอนนี้นะครับแม่จินเพิ่นขยันถ่ายคลิปแห้งพี่น้องครับ บ่สิเป็นถ่ายด้านหน้าเวทีไทยอีหล่าอุ๋งอิ๋งหรือแม้กระทั่งพูดถึงอุ๋งอิ๋งมีคนติดตามมีคนเข้าไปเบิ่งนะครับคลิปไหนถ้าพูดถึงอุ๋งอิ๋งลูกสาวแห่งชาติคนนี้นะ หลักหมื่นพี่น้องครับและผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมื้อนี้ ก็เป็นอีกมื้อสันวันดีมื้อหนึ่งที่แม่จินได้นำ เนาะพี่น้องเนาะของเล็กๆน้อยๆนะครับมาแสดงความยินดี อวยพรวันเกิดแม่หน่อยย้อนหลังพี่น้องครับนี่แหละครับ ครอบครัวตัวอย่างเพิ่นว่าพี่น้องครับที่มีอุ๋งอิ๋งเป็นไอดอล ที่เดินทางมาพร้อมอีหล่าอุ๋งอิ๋งความสำเร็จเกิดขึ้นพร้อมๆกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งพี่น้องครับ ลำลำรวยๆไปกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งไปเบิ่งบรรยากาศกันครับพี่น้องครับวินาทีพ่อต้นเซอร์ไพรส์อีหล่าอุ๋งอิ๋งทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผมต้องขออนุญาตทางด้านช่องแม่จินนะครับ น้องจินลำเพลิน Official ได้นำคลิปของเพิ่นมาบางส่วนบางตอนนะครับรวมไปถึงบรรยากาศที่แม่จินนะครับได้นำของชำร่วย เล็กๆน้อยๆของฝากเล็กๆน้อยๆไปแสดงความยินดีเนื่องในวันคล้ายวันเกิดย้อนหลังของแม่หน่อยเนาะพี่น้องเนาะไปครับ
จ้า ว้าวพ่อต้นได้หยังมาให้อ่ะ
นี้นะครับ
โอ้โห
สองแสน sub
ต้องขอบคุณน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งนำนะคะพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่เข้ามาช่วยดันช่องพ่อต้น <laughs> นี่ บำรุงเพื่อสุขภาพ เนาะ เล็กๆน้อยๆมอบให้แม่หน่อย
แม่นล่ะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ
แล้วแม่จินสองแสนซับแม่จินก็สิมีให้ลูกสาวคือกัน เอ้ามานะแม่จิน ก็มาเปลี่ยนสูตร
ไปไปไปก่อน
<laughs> เงินไหล แม่น้อยอย่าฝ่าหอบจ้า สุขสันต์วันเกิดย้อนหลังคุณแม่ค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อค่ะแม่ เฮงๆปังๆนะคะรวยๆค่ะ <laughs> จ้า สาธุ พรอันประเสริฐจากแม่หน่อยนะคะ <laughs> กินเด้อแม่ ดูแลสุขภาพ พักผ่อนน้อย <laughs> จ้า <laughs> จ้าแม่ คือกันละ เดินทาง
เป็นยังไงนะครับพี่น้องครับได้เบิ่งได้เห็นแล้วอบอุ่นนะครับเห็นยามใดก็อบอุ่นยามนั้นนะครับ เบิ่งไปก็ยิ้มตามพี่น้องครับ คู่นี้เป็นอีกหนึ่งคู่ ที่ผมคอยดูคลิปของเพิ่นอยู่สนับสนุนในช่องของเพิ่นอยู่ตลอดและที่สำคัญไปกว่านั้น ผมได้นำคลิปของเขาทั้งสองคนนะครับ มาเฮ็ดคลิปให้ เอฟ ซี ของเฮาได้เบิ่ง อีกรอบหนึ่งหลายคลิปด้วยกันนะครับเรื่องเล่าทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ผมก็ได้นำจากหลายๆช่องเนาะพี่น้องเนาะอยากให้เห็นในมุมมองดีๆอยากให้เบิ่งแต่สิ่งดีๆพี่น้องครับเอาคลิปนี้บ่มีอย่างมากมายไปกว่านี้เลยล่ะพี่น้องครับเห็นแล้วชื่นใจและดีใจนะครับและผมก็หวังว่านะครับ แม่จินกับพ่อต้นกสิให้อีหลาแบบนี้ตลอดไปเช็คเช่นแอดมิน และ เอฟ ซี ของอีหลาอุ๋งอิ๋งครับ คลิปนี้กิริยาวาจาใดที่ผมกล่าวไปแล้วบ่ถูกบ่ควรบ่สุภาพกราบขออภัยไว้หน้าที่ตรงนี้นะครับบ่มีเจตนาบ่ดีครับพี่น้องครับจังใดก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกัน ด้วยการกดใจกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามและแสดงความคิดเห็นในเชิงสร้างสรรค์ใต้คลิปครับ